รถถังได้เปิดตัวในสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่ออังกฤษได้เปิดเผยอาวุธลับในขณะนั้นเพื่อต่อต้านกองกำลังของเยอรมัน และสามารถใช้เครื่องจักรที่กลิ้งได้เหล่านี้ฝ่าด่านลวดหนามและสนามเพลาะของเยอรมันได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงการติดตั้งปืนใหญ่และปืนกลเข้าไปบนตัวยานพาหนะอันนี้ การพัฒนาจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นบทบาทหลักในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้มันกลายเป็นแนวคิดหลักของสงครามยานเกราะซึ่งอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้และในวันนี้ Abdulthaitube ขอนำเสนอรถถังในประวัติศาสตร์ที่เราคัดสรรมาให้ชมกันใน 8 รถถังที่จารึกประวัติศาสตร์ของสงครามยานหุ้มเกราะจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. British Centurion วัตถุประสงค์เดิมของ British Centurion คือเพื่อให้รถถังอังกฤษนั้นได้เปรียบในการต่อสู้กับรถถังเยอรมันทั้งสองรุ่นที่ชื่อ Panther และ Tigers ซึ่งมาถึงในอีกหลายเดือนถัดมาหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 และก็ได้กลายมาเป็นรถถังสงครามเย็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแทน รถถังนี้เป็นเกราะแบบเพลทโดยมีเกราะแบบหล่อเป็นแบบอย่างและที่สำคัญใช้ปืนขนาด 105 มิลลิเมตรซึ่งมีความน่าเกรงขามมากในเวลานั้นอังกฤษไม่เคยใช้มันในการต่อสู้แต่ได้เคยผ่านสมรภูมิให้กับอินเดียและอิสราเอลในสงครามยมคิปปูในปี 1973 ในครั้งนั้นอิสราเอลได้ส่ง British Centurion ที่ปรับแต่งมาเพื่อรักษาความปลอดภัยที่ราบสูงโกลันและได้ทำการทำลายรถถังซีเรียมากมายและอิสราเอลได้ใช้มาเป็นเวลา 70 ปีหลังจากการเปิดตัวของรถถังครั้งแรก 2. Panzer Mark IV รถถังรุ่นนี้เป็นรถถังที่เยอรมันตั้งใจจะสร้างให้เป็นรถถังมาตรฐานของกองทัพนาซีในสงครามโลกครั้งที่ 2 มันจึงถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนถึง 8,500 คันตลอดช่วงสงคราม พร้อมๆไปกับการพัฒนาคุณสมบัติต่างๆของตัวรถถัง ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนขนาดที่พอดี การเพิ่มความหนาของตัวเกราะโดยให้ติดตั้งกระโปรงหุ้มเกราะเพื่อป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังของทหารราบและการติดตั้งอาวุธปืนใหญ่ประจำรถถัง รถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตร ซึ่งมีอานุภาพเป็นอย่างมากในการต่อสู้กับรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายรัสเซีย แต่รุ่นนี้นั้นเป็นเพียงแค่ในช่วงเริ่มต้นของสงคราม เพราะเยอรมันนั้นจำเป็นจะต้องอัปเกรดรถถังและปืน เนื่องจากรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น 3. British Whippet British Whippet เป็นรถถังขนาดกลางของอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่มีเกราะและมีความเร็วที่เหมาะสมและได้รับการออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ในแนวรบของเยอรมันที่สร้างรถถังที่มีน้ำหนักที่หนักกว่า รถถังรุ่นนี้มีปืนกลประมาณ 3-4 กระบอกแต่ว่าไม่มีปืนใหญ่มันจึงมักถูกใช้ทำหน้าที่เป็นยานเกราะที่ขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วถือได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่เร็วที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วยความเร็ว 8 ไมล์ต่อชั่วโมง Whippet ที่ทำการอัปเกรดแล้วจะสามารถทำความเร็วได้ถึง 30 ไมล์ต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์ V12 Rolls-Royce Eagle สิ่งนี้ทำให้พวกเขานั้นสามารถเคลื่อนผ่านพื้นที่ช่องว่างของเยอรมันและทำการสลายการก่อตัวของศัตรูที่พยายามจัดกลุ่มใหม่ได้อย่างรวดเร็ว 4. Char B1 Char B1 เป็นรถถังของฝรั่งเศสที่มีการนำมาสู้รบอย่างไม่มากนักในสงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องจากฝรั่งเศสล่มสลายลงในก่อนช่วงต้นของสงคราม แต่รถถังของฝรั่งเศส 2-3 คันก็ได้สร้างผลกระทบอย่างมากให้แก่ศัตรู รวมถึง Char B1 ที่มีเกราะลาดเอียง ปืนขนาดใหญ่ 2 กระบอก และความเร็วที่เหมาะสม ปืนขนาด 47 มิลลิเมตรที่เล็กกว่านั้นสามารถทำลายรถถังได้เป็นจำนวนมาก ในขณะที่อีกกระบอกที่มีขนาด 75 มิลลิเมตรก็สามารถทำลายได้เกือบทุกอย่างที่มีในสงครามในปี 1939 ว่ากันว่าในการรบครั้งหนึ่ง Char B1 คันเดียวได้พุ่งเข้าใส่การซุ่มโจมตีของเยอรมันในเมืองฝรั่งเศสโดยการใช้ปืนขนาด 47 มิลลิเมตรเพื่อทำลายรถถังเทรลและใช้ปืนขนาด 75 มิลลิเมตรเพื่อทำลายรถถังหลักจากนั้นจึงเริ่มรื้อแนวรถถังทั้งหมดที่รวมกันอยู่ตรงกลาง 5. Tiger Tank Tiger Tank ถือเป็นรถถังในตำนานของเยอรมัน เป็นรถถังที่ทรงพลังมากจนกลายเป็นจุดสนใจในสนามรบ ด้วยการที่มีเกราะที่หนาเป็นอย่างมาก สามารถป้องกันกระสุนขนาด 75 มิลลิเมตรได้อย่างสบายในระยะ 50 หลา แต่ปืน 88 มิลลิเมตรของมันเอง ว่ากันว่าสามารถยิงผ่ารถถังฝ่ายสัมพันธมิตรส่วนใหญ่ได้ราวกับที่เปิดกระป๋อง รถถังนี้จึงสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้แก่ทหารของศัตรู แต่ก็ต้องประสบปัญหาด้านการขนส่งอยู่ตลอด เนื่องจากต้องมีการบำรุงรักษาและเสียเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมาก แต่หากเป็นฝ่ายตั้งรับปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงก็จะน้อยกว่า มีรายงานว่า Tiger Tank ทีมเดียวนั้นสามารถทำลายเครื่องจักรและทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรได้หลายสิบชีวิต ทำลายรถถังรัสเซียได้ถึง 18 คันบนแนวรบด้านตะวันออก และมีผู้บังคับการ1คนในนอร์มังดีได้สูญเสียรถถัง Tiger ไป 6 คัน ในขณะที่ได้ทำลายรถถังอังกฤษไปแล้วถึง 25 คัน และพาหนะอีก 28 คัน 6. M4 Sherman M4 Sherman เป็นรถถังหลักที่ใช้โดยสหรัฐอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นหนึ่งในอาวุธสงครามที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด โดยประจำการกับกองกำลังอังกฤษ แคนาดา ฝรั่งเศส และรัสเซีย รถถังคันนี้พัฒนามาจากรถถังขนาดกลางและมีน้ำหนักเบา ที่ออกแบบมาให้มีความรวดเร็วและง่ายต่อการบำรุงรักษา และใช้ปืนขนาด 75 มิลลิเมตร โดยเป็นรถถังคันแรกของอเมริกาที่มีป้อมปืน ซึ่งสามารถหมุนได้รอบทิศทาง กองทหารชาวรัสเซียส่วนหนึ่งมักชอบเชอร์แมนมากกว่า T-34 ด้วยเหตุผลที่ว่ารถถังนี้ง่ายต่อการบำรุงรักษา และมีอะไหล่สำรองเกือบตลอดเวลา ทำให้อัตรา 80% ของเชอร์แมนที่เสียหายจะสามารถกลับมาต่อสู้ในสนามรบได้อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นรองรถถังจากเยอรมันในสนามรบในแง่ของความแข็งแกร่งและใหญ่กว่า จนเป็นที่กล่าวกันว่า M4 Sherman นั้นคือรถถังผู้นำที่ดีในเชิงกลยุทธ์ แต่มีพลขับเพียงไม่กี่นายที่อยากจะเผชิญหน้ากับรถถังหนักของเยอรมันแบบตัวต่อตัว 7. T-34 T-34 เป็นหนึ่งในรถถังที่มีชื่อเสียงที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 เข้าประจำการในกองทัพโซเวียตเมื่อปี 1940 และอยู่ในสายการผลิตจนถึง 1958 มีบทบาทสำคัญในชัยชนะของสหภาพโซเวียตเหนือนาซีเยอรมัน ในมหาสงครามรักชาติ The Great Patriotic War จนได้ฉายาว่าเป็นรถถังในตำนานในประวัติศาสตร์ของรัสเซีย ด้วยการมีเกราะลาดเอียงที่หนา และสามารถป้องกันกระสุนได้เหมือนรถถังหนัก และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังสามารถขับเคลื่อนได้ถึง 35 ไมล์ต่อชั่วโมง ในขณะที่ปืนขนาด 76 มิลลิเมตรก็สามารถทำลายรถถังคันอื่นๆในโลกได้อย่างสบาย ในช่วงเวลานั้น T-34 ได้กลายเป็นรถถังที่ผลิตมากที่สุดในสงคราม 8. M1 Abrams M1 Abrams เป็นรถถังหลักรุ่นที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา สำหรับชื่อนั้นมีที่มาจากพลเอกเฮกตัน เอบราม อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนาม เป็นที่กล่าวขานว่าคือรถถังที่ใช้พลังงานเยอะ สามารถทำลายขีปนาวุธ และอาวุธร้ายในสงครามหุ้มเกราะ ด้วยเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่ผลิตกำลังมหาศาล สามารถเคลื่อนที่ในสนามรบด้วยความเร็วมากกว่า 40 ไมล์ต่อชั่วโมงแม้จะมีน้ำหนัก 68 ตันก็ตาม และในขณะที่เริ่มต้นด้วยปืนขนาด 105 มิลลิเมตร ก็ได้อัปเกรดอย่างรวดเร็วเป็นปืนลูกโม่ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้หลายรอบ รวมถึงมีการใช้กระสุนยูเรเนียมที่ทำลายล้างได้อย่างรุนแรง